สบ,บายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เวลาหกโมงปลายๆพี่น้องขึ้นมาจอบสามไม้เกา่าอยู่ทางชายแดนลาวเวียดนามมาไปแล้วมานำกันอยู่สามคนสองกระบอกอยู่บนหลังเขาอยู่บ่อน,นี้บ่อนเก่าเมืองน,นั้นแล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่งอยู่บองเมืองน,นั้นโบว่าจะเป็นอะไรนกสิเขาหรือเปล่าพอได้เมื่อกล่อยเมื่อหลับเมื่อเอาเมื่อแกงไปเลยอเด็กถามเมืองไทยที่ตามไปน้องเลยมังไหง้ยังรลายอยู่งงมังไห้เสียเมื่อเป็นกันยังรลาย ขบวนได้มาเฮิ่งล่ะประมาณสามสี่มือเลยขบวนได้มาเนี่ยหเห็นนกจกักโตมัน,นขเขาทีมงานเอาถาเก็บจักโกกกันนะพวกพอวันเป็นสระพี่น้องเขาทางให้ใหม่พ่กกันว่นมีคนเก็บนี่ฮะหมดเห็นจกักตินี่้ก็าทางแหล่งเนี่ยหมดจูด กระเทือนไดองเ้ย bên nục làm phải rồi, ơi, người ừ, sống tổ làm tổ, ôi <laughs> bột thân oh yeah i did it โอ้ยหมวกไช่หมวกโอ้หอนจกพี่น้อง เียบร้อยพี่นึองหนกรัมนกรัมป่ตาไว้เอิ้อเส่บริยินมันมันสลาดน่ข้างบ่ Oh, Ouy. Ok จอไปไกลพวกลงเข้มนาพาบ่กนกุกชองจอบนี่สนุกํำนะไป้ย ก็ในขนาดรักขณะนั้นความยิ่งทันกับทานยิ่งบุทันแล้วก็แล้วเลย โอ้ตกตำล้ะเปิรนนี่โมนกขาวป็นอง,ง่องน้อยนี่กรถือประมาณ1ิบปลายโตัวบที่นี่เรากำลังหาโอ้หานกอีกชังส่วนให้นกตำนกขาลายลาย,ลายทางนี่จันจอยว่ายาง่งนกเควมมันนี่ความเจิดไปทางจาทุทเทเลเถือ โอ้ลายลายเต๋อพี่น้องเว้ยว่านสีปลายพราะอะไรเล้วตอนเช้าลูกลำทอดชามสี่ตัวไม่เห็นบอ่ยเอาไว้คัดจูดให้เจ้าะไข่เลย các chú gì đây những mà nhạc này hái nghe quê, bên bề các chú thay bên nào cái tốc lông lỏng này các luôn อ่ะกลับเข้ากระทิ่นกันได้มั้ยมาบริอิมุกมืออ่ะต้องไปไปเดี๋ยวนี้ปิดไป <coughs> <coughs> Ôi lộn vậy Bao bạo vật gửi về mày lộp mày mày được เพื่อเลยโอ้ลูกเรือบเบม่เหมืนเย

ได้พอไ,ได้กินใน,นเมื่อหฮาหันเส่าพี่น้องเยลยถือว่าได้เรื่องอยู่ในนกชิบปลายโตยพเพื่อได้แล้วตอนเส่าเอากระิกลับอยู่เพราะว่าข้าเบียดติดภารกิจหน่อยนึ่งก็หายอยู่นุ่งก็พอได้เก็บได้เขาอยู่คลิปนี้ก็เสได้ปิดไว้สำเนึนงาพี่น้องเลยขอบุกขอบใจพ,พ่อแม่พี่น้องที่ว่าติดตามฮะบุญครับชมให้กำลังใจไปตลอด อยู่ดีมีอย่างเงองอรู้เลยเบิร์ชุขขกูชุกคดพ่อเกษตนาพี่เนาะฮะเา,าปีก,กวย้ยหน,นี่นเนาะชวนกวยไล,ยลย่ไลแต่ว่ามีปีกกยอย่น่อยเลยเพราะกา้ยขากรตัดใหม่มันยังอนนะคอในเรื่องปีกกุยนี่เอาลถอยากสากกัาคือเอาำกินเนาะอกองโก,กม๊มานนะเฮ้ยโอ้โก,ก๊มันหนูกินมาแลยนะเาานาะกองโก๊กนูนา กระดกเอายาพีกวยบไอดพีนะโอ้สองสามไได้อยู่ขนดเนยองเล่ฮะโอ้กวยชุกมาเป็นราคาพูท่าอะกับพวกนอไงปาแพเอากัพอแหละลองเาหะะโ